สำหรับท่านใดที่ผ่านไปเห็นคลิปนี้นะคะ มาดูพลังงานดวงการเงินของคุณในวันนี้กันว่าเป็นอย่างไร การเงินคุณจะดีจะราบรื่นจะสำเร็จจะเป็นไปอย่างที่คุณหวังและตั้งใจไว้ไหมนะคะ แต่ก่อนรับชมคลิปนี้พี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะ เพื่อรับพลังงานดีๆไปมาดูกันเดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้3ใบนะทุกคนหลับตาเลือกเลย การเงินของคุณในวันนี้ถือว่าเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันโอเค ไพ่ใบแรก Wheel of the Future ความร่ำรวยความสำเร็จนะ มรดกทรัพย์สินวันนี้มีโชคมีดวงนะ รอเงินได้เงินตกลงเจรจาราบรื่น แล้ววันนี้เหมือนคุณคาดหวังคุณจะซื้ออะไรของชิ้นใหญ่ซื้อบ้านซื้อรถยื่นเรื่องเอกสารวันนี้สำเร็จ เรื่องการเงินตกลงเจรจาอะไรวันนี้ราบรื่นสำเร็จดีได้รับข่าวดี วันนี้มีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ด้วยนะ อะไรที่เป็นเกี่ยวกับเอกสาร อะไรที่เป็นเกี่ยวกับทรัพย์สินวันนี้ราบรื่นและสำเร็จมาดูใบที่2กัน ว้าว Eight of the Pentacle ความสำเร็จแห่งเหรียญโชคลาภเงินก้อนใหญ่ก้อนโตทรัพย์สิน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังรอคอยสำเร็จนะ แล้วไพ่ขึ้นมา2ใบนี้เป็นไพ่วงล้อกับไพ่เหรียญความสำเร็จ มีโชคลาภจากเลขทะเบียนรถแม่ย่านางให้โชคนะ ในวันนี้มีโชคนะคะ เลขทะเบียนรถเลยนะ มีโชคก้อนใหญ่ก้อนโตนะ แล้วก็มาดูว้าว อัศวินเหรียญ ใครมีแฟน มีคนรัก มีดวงอุปถัมภ์ไหมอยากอยากคุยอยากตกลงเจรจาเรื่องการเงินไหมได้เลยนะ ตกลงเจรจาเรื่องการเงิน คุยเรื่องการเงินกับคนอุปถัมภ์กับแฟนวันนี้สำเร็จ หรือบางคนมีแฟนต่างชาติ ต่างแดน แดนไกลละ คุยเรื่องเงิน เขาจะส่งเงินมาให้คุณ คุณจะได้รับเงินจากคนที่อุปถัมภ์หรือ support คุณหรือจากความรักที่อยู่แดนไกลด้วยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะได้ข่าวดีหรือใครกำลังรอคอยเงินอยู่จะมีเงินโอนเข้าบัญชีของคุณในวันนี้อย่างแน่นอน หรือตกลงเจรจาเรื่องการเงินสำเร็จ หรือใครมีหนี้มีสินอะไรเกี่ยวเรื่องการเงินอยู่คุณจะแก้ไขปัญหาได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคลิปนี้เด้งหน้าฟีดของคุณแล้วแล้วคุณผ่านมาเจอและดูจนจบ นี่จะเป็นพลังงานของคุณในวันนี้ เพราะฉะนั้นนะคะพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และคุณนะคะ โชคดีค่ะ